เอ พี SuccessFactors เอช เอ็กซ์ เอ็ม Suite นะครับ สังเกตนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ สาม ส่วนหลักๆนะครับ แรกครับ Connected นะครับ Nurture Engage นะครับ ดูแลนะครับหรือรักษาเขานะครับในการที่จะ engage กัน การมีส่วนร่วมกันนะครับเขาเรียกว่า connected นะครับ อย่างแรกเลยเนาะนะครับ hiring and onboarding รับเข้ามาแล้วยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ครับเป็นการจัดการ experience นะครับของพนักงานทั้งหมดนะครับ culture and belonging นะครับ culture ของบริษัทนะครับ ให้ดูในความรู้สึกว่าโอเคอบอุ่นเนาะเข้ามาแล้วรู้สึกอยากทำงานนะครับแบบนี้นะครับ บางทีอะครับว่าอ่าอย่างอย่างอย่างที่บอกครับ ลักษณะ onboarding ส่วนใหญ่นะครับสำคัญนะครับ เวลาที่เขาจะกำหนดเนาะหรือว่าเราเองนะครับที่ทำงานกันมาหลายๆอ่าหลาย ๆ ปีหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามานะครับ ความรู้สึกที่อยากทำงาน รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรได้เร็วที่สุดนะครับอาจจะนี้จะมีผล เพราะนะครับในส่วนของที่เป็นการตัดสินใจว่าเขาจะอยู่กับองค์กรได้นานหรือไม่นาน ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือ connected นะครับ ส่วนที่สองครับ supported นะครับ รับเข้ามานะครับ connect นะครับ มีส่วน tool นะครับ ในการที่จะ support เขานะครับ pay pay benefit ต่างๆ พวกนี้อาจจะเงินเดือนครบไหม ตรงไหม ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็มีผลเขารู้สึกอุ่นใจนะครับ ในการที่จะทำงานนะครับ guidance มีไหมครับในส่วนนี้นะครับ แนะนำนะครับแนะนำข้อการทำงานต่างๆว่าตรงนี้งานส่วนนี้ทำยังไงนะครับ แผนกนี้เป็นยังไงนะครับ แนะนำองค์กรนะครับ appreciation ครับเขาเรียกว่าก็ต้องมีการชื่นชมกันบ้างเนาะนะครับ ในส่วนนี้ทำงานดีก็โอเคนะครับ ก็มีทั้ง reward ทั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ support ครับ ต้องมีการ support เขานะครับ สุดท้ายครับ empowered ครับ ในส่วนนี้ครับเขาเรียกว่าให้พลังหรือให้อำนาจในการที่จะในการที่จะทำงานนะครับ learning and development ครับ การหา talent ในองค์กรนะครับนะการประเมินผลเสร็จปุ๊บยังไงครับ อาจจะมี gap นะครับนะที่จะต้องพัฒนานะครับ อบรมต่างๆ ครับ ในส่วนนี้ครับ เราต้องมี learning and develop feedback and improvement ครับ ตัวนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เขาเรียกว่าบางทีครับส่วนใหญ่นะเท่าเท่าเท่าที่ที่เจอมานะครับ เรา ก็ ก็ประมาณนี้นะคนเราก็เวลาเราเสนอความ คิดเห็นหรือ feedback ต่างๆ เราไม่ค่อยได้ที่จะนำมาพิจารณาที่เป็นจริงเป็นจัง บางทีครับมันเป็นกระจกครับ บางทีเรามองว่าตัวเราเองอะทำงานดีแล้วนะครับ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนในองค์กรหรือในทีมดีแล้ว แต่นะครับบางทีนะครับ feedback ที่ได้รับจาก จากจากจาก ข้ามแผนกเอง หรือจากหัวหน้าเอง ตัวนี้เองนะครับมันเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะ develop ตัวเองนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ feedback ต่างๆนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะมลายหายไปไหม นะครับ เราควรที่จะมีอะไรครับเขาเรียกว่าในการที่จะนำข้อมูลต่างๆ นั้นมาพิจารณาตนเองหรือนะครับในการทบทวนนะครับ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าให้ตรงนะครับกับความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ ผมมองแบบนี้ นะครับในส่วนของ empower นะครับ opportunity and grow ครับแน่นอนครับ เราเวลาเราทำงานเราก็อยากจะเติบโตในสายงานของเรา นะครับ เรามี career path ชัดเจนไหม แล้ว career path หรือตำแหน่งนั้นๆนะครับ ควรที่จะมีถ้าจะมองในแง่ของที่เป็น เอช อาร์ เนาะนะครับ หรือมองในในในส่วนของที่เป็นคุณสมบัติก็คือตัวที่เป็น competency ต่างๆนะครับ หรือตัวที่เป็น behavior นะครับ พวกนี้มีการรวบรวมไหม มีการตอบโจทย์กับตัวที่เป็น job profile หรือเปล่า นะครับ ในส่วนนี้มีการรวบรวมไหมนะครับ เพราะตรงนี้เองนะครับ เวลามันจะมองไปถึงการที่ recruit คนด้วย นะครับ ว่าจะต้องแบบเขาเรียกว่าตรงกับ culture ของ business ของเราหรือเปล่า